เวลาเราจะสั่งกาแฟตามช็อปต่างๆ ก็จะมีรายละเอียด
เวลาสั่งกาแฟยังไงครับพี่น้องกาแฟหน่อย
นะฮะ <laughs> ผม
เพื่อนๆดูตัวเนี่ยครับเห็นไหมครับ
อื้อหื
crema crema แล้วก็ตัว
อ
body กาแฟครับ
เฮ้ยคนโหดๆออกมาลายสักเต็มตัว แต่ใส่เสื้อลายคิตตี้
ก็กลับสวัสดีผู้คนไปทุกคนไปก่อนนะครับอ๋อยัง
ยัง <laughs>
อ๋อ
ตอนเราเข้าสู่ รายการอะไรนะ
รายการอ่าแวะพักทักทายตอนหวานเย็น
<laughs> สิบปีที่แล้ว nongkhaider ครับวันนี้มาเจอกันในโหมดของกาแฟอีกแล้วนะครับ เราเคยเอ่อพูดคุยกันไปหนึ่งรอบเนาะ
บ้างแล้วใช่ครับ
บ้างแล้ว หลายคนสงสัย ไม่ใช่หลายคนหรอกผมเนี่ยสงสัย
อ่า ว่าผมเป็นใคร
<laughs> ไม่ใช่ ว่าไอ้ที่มันเขียนอยู่บนซองกาแฟเนี่ย มันบอกอะไรบ้างอ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ
อ่าโอเค
ถ้าใครที่ชมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็เวลาเราเลือกซื้อ เราจะได้มีเรียกว่ามีข้อมูลเบื้องต้นในการเลือกให้ใช่ให้ให้ให้มันตรงกับให้มันตรงกับที่เราต้องการ
ประกอบการตัดสินใจ ที่เราต้องการ ครับ
โดยปกติทั่วๆไปก็จะมีลักษณะแบบนี้
ครับก็ประมาณนี้ครับก็คืออย่างอย่างตัวอย่างเนี่ยอันนี้เป็นโทษนะครับขออนุญาต
อ่าฮะ ครับ อ่า
อันนี้เป็นกาแฟจาก
on air
โรงคั่ว On Air Roaster นะครับ
ครับผม
ก็ขอบขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับก็ส่งมาให้ได้ทดลองชงแล้วก็ชิมกัน
ครับผม ครับ ครับใกล้ใกล้หมดแล้วนะครับ <laughs> อ่า
อ่า อ่าอย่างอย่างบนหน้าซองอย่างเงี้ยอย่าง
หน้าซองอ่ะครับส่วนมากมันมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
โอเคอย่างตัว ทีนี้เราก็จะมาดู
ครับ
อ่า process นะครับอย่างอย่างบนซองตัวนี้เขาบอกว่าเป็น
อืม
wash wash เนี่ยก็คือเป็นกระบวนการที่ใช้น้ำในการแปรรูปก็คือจะมีการคัดเลือกผลเชอรี่ด้วยการเอาไปแช่น้ำดูว่าผลไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ
พอผลเชอรี่เนี่ยมันอิ่มน้ำเข้าไปละ
อืม
เพื่อให้มันอิ่มจุลินทรีย์แล้วก็จะมีผลต่อรสชาติก็คือรสชาติพวกนี้เนี่ยจะออกไปทาง clean clean แล้วเขาก็จะเอาไปสีเปลือกกาแฟนะครับหรือว่าเมือกเนี่ยออกหรือพอ เมือกมันออกเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำให้เมือกที่เหลือเนี่ยถูกชะล้างออกไปแล้วก็ไปตากโดยคุมความชื้นนะครับแล้วก็ต้องเกลี่ยเมล็ดกาแฟ ให้มันแบบแห้งสม่ำเสมอ แล้วก็กาแฟที่มันผ่านการ process แบบนี้เนี่ยมันจะมีรสชาติที่ค่อนข้างแบบชัดเจนแล้วก็จะมีความสะอาดใครืที่ชอบแบบ
อ ม
clean clean เนี่ยตัว wash เนี่ยก็จะจะเหมาะ
อ๋อ อ๋ออ่ะและ natural
Natural ก็คือเป็นกระบวนการนำผลเชอรี่ที่สุกจัดนะครับมาตากแห้งแล้วก็
อ่า
ให้เนื้อและเปลือกบางส่วนเนี่ยหลุดล่อนแล้วก็ใช้เวลาตากเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันประมาณนี้ครับพอ ผลมันแห้งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้เมล็ดกาแฟเนี่ยดูดซับสารอาหารต่างๆได้อย่างเต็มที่แล้วก็จะมีรสชาติที่จัดจ้านแล้วก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็มีเนื้อสัมผัสมากครับด้วยการตากแบบนี้เนี่ยจะทำให้ตัวกาแฟเนี่ยมันมีรสชาติที่คล้ายๆกับพวกผลไม้สุกประมาณนี้ส่วน การคั่วเนี่ยก็มีก็มีส่วนกับตัวเมล็ดกาแฟเหมือนกันครับ
แล้ว process แต่ละอย่างเนี่ยมันทำให้รสชาติเปลี่ยนแปลงไปมันขึ้นอยู่กับการ process หรือว่าการคั่ว
ก็แทบจะมีผลทุกองค์ประกอบเลยตั้งแต่สายพันธุ์กาแฟ
อ่า โอ้
แล้วก็แหล่งปลูกเนี่ยครับแล้วก็
อืม
process แล้วก็การการคั่วแต่ละโปรไฟล์แล้วตอนนี้ตอนนี้คือเพิ่มเติมก็คือมันก็จะมี
อ่า
process ที่แบบทั้งแบบอ่า honey แล้วก็เริ่มมี carbonic อ่าเท่านะครับมีมานานแล้วแหละไม่ใช่เริ่มมี
อืม
carbonic anaerobic อ่าแล้วก็มีการใช้ยีสต์ด้วยคือรสชาติกาแฟมันก็จะซับซ้อนตัวนี้ก็คือก็คือเพื่อนๆก็ลองไปหา
หาข้อมูลเพิ่มเติมได้
หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ
อ๋อครับอันนี้ก็มาเป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆเอาไว้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกเวลาเราจะสั่งกาแฟตาม shop ต่างๆก็จะมีรายละเอียด
เวลาสั่งกาแฟยังไงครับพี่น้องกาแฟหน่อยนะ
นะฮะ <laughs> อ่าอย่างอ่าถุงดำทั้งสองถุงนี้เป็น wash ทั้งสองเลย
เป็น wash ส่วนตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นเป็น natural ครับก็คือมันก็อาจจะเป็นอ่าเป็น
Natural อ๋อ
taste ที่หลากหลายซึ่งแต่ละคนก็ชอบต่างๆกันไปอ่าแต่วันนี้วันนี้เราก็คือเอาได้ได้ตัวนี้มาได้ตัวนี้มาประมาณนี้
ครับ อืม อืมครับถ้าถ้าถ้าดูจากสีเมล็ดนะครับ อ่า wash wash นี่จะแห้งๆนะไม่ค่อยมันนะครับจะแห้งๆอันนี้เป็น natural
อ่าอันนี้อันนี้ natural ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่กับอ่าระดับระดับการคั่วด้วยอ่า process ก็ส่วนหนึ่งซึ่งตรงนี้ผมขอขออนุญาตไม่ลงลึกแล้วกันเพราะว่าความรู้เราแบบ
อือหือ
อ่ายังยังไม่ได้แบบเยอะมากเดี๋ยวอาจจะไปให้ข้อมูลผิด
อ๋อ อ๋อ ครับไม่ลงลึกเข้าเข้าครึ่งเดียวพอ
อ่าเข้าไปแค่หัว เหมือนกับคือแค่แค่รูปหัวข้อ
อ๋อแค่ดูหัวข้อแม่ได้
เอ้า
รถโฟกมันจะเข้ากล้องนะเนี่ย
อ่าโอเคได้ได้เดี๋ยวไม่ให้ให้ป๊าป๊าตัดออกยอดเยี่ยมมาก
เดี๋ยวบ้านตัดออกให้
แต่ว่ากาแฟที่ดีฮะต้องกินแบบไม่ใส่เลยเลย
นะ ไม่ใช่ เอออันนี้คือหัวข้อของ
อ่ามันก็จะมีองค์ประกอบแบบนี้ครับก็คืออ่าแหล่งปลูกอ่าอย่างตัวนี้ตัวนี้อ่าสารตัวนี้มาจากอ่าแม่จันใต้เชียงรายแล้วก็ระดับความสูง
process อ่าครับ แหล่งปลูกอ่า แม่จันใต้เชียงราย อ๋อ
จากระดับน้ำทะเล
แล้วความสูงก็เกี่ยวอะครับ
ก็มีผลต่ออ่าสารอาหารแล้วก็การเจริญเติบโตของของพวกเมล็ดกาแฟพวกนี้ครับ
อื ม อย่างเช่นแม่จันใต้นี่สูงจากระดับทะเลหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเมตร
ครับก็เป็นข้อมูลแล้วก็อันนี้อ่า ระดับระดับการคั่วเห็นไหมครับระดับการคั่วก็จะมีตั้งแต่คั่วอ่อนแล้วก็คั่วกลางไปจนถึงแบบว่าคั่วกลางค่อนข้างเข้มแล้วก็คั่วเข้มมันจะออกโทนเป็นพวกแบบอ่าออกเป็นโทษนะครับเป็น
อ่าฮะอ๋อ
nutty คาราเมลอะไรประมาณนี้
อื
ครับแล้วก็จะบอกขนาดนะ
ม อ๋อขนาดน้ำหนักอ่าตรงนี้ก็จะขีดบอกว่าเหมาะสำหรับฟิลเตอร์แล้วก็เป็นเอสเปรสโซ่
ครับ เอสเปรสโซ่
ฟิลฟิลเตอร์นี่คือทำอะไร
อ่า ก็คือกาแฟฟิลเตอร์เนี่ยก็ได้ตั้งแต่ drip เอ่อโทษนะครับพวก
อ๋อ
AeroPress
อ๋อ
อ่า French press พวกนี้ก็ได้ ประมาณนี้ฮะอ่า
อืมถ้าเอสเปรสโซ่นี่คือยังไง
อย่างโมโมก้านี่ก็ได้ครับโมก้าก็ได้แล้วก็เป็นอ่าเครื่อง
อ๋อ
machine พวกเนี้ยฮะ
ครับอืมแต่เมล็ดกาแฟที่เราได้รับมาคือทำทำได้ทั้งทำได้ทุกแบบเลย
อ่า ใช่ก็เหมาะเหมาะเหมาะสมเหมาะสำหรับทั้งสองแบบ
มองทั้งสองอย่าง สมมติอ่ะอย่างอย่างเช่นยี่ห้อเนี้ยเขาให้รายละเอียดมาหมด
ครับ
ยี่ห้ออื่นมีไหมมีมีมีตัวอย่างไหมครับสักถุงไหม
อ่าก็มีอ่าเดี๋ยวผมอันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ดูบ้างอันนี้ก็คือเขาจะบอกว่าอันนี้เป็นอ่าของเอธิโอเปียนะครับอ่าจากฟาร์มอเดมบันตาเนี่ยครับตัวนี้ก็เป็นอ่าสายพันธุ์เป็น
อ่า อ๋อฮะ
Typica แล้วก็ใช้เป็น natural process แล้วก็จะมีอ่า
อืม
taste note
อ๋อบอกบอกเหมือนกัน
หรือว่า character กาแฟ ประมาณนี้ครับซึ่ง taste note เนี่ยบางทีเราได้แบบคือมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์การกินคือบางทีได้แค่แบบสองสามรสเนี่ยผมว่าก็ก็เก่งละซึ่งประสบการณ์การกินของแต่ละคนก็
อืม อืม
ก็แตกต่างกันไปเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับกินให้มันแบบ
อืม
ให้ให้ให้เรารู้สึกว่ามันเป็นแก้วที่โอเคสำหรับเราเราก็หารสชาติที่เราชอบเจอแต่อย่างผมช่วงดื่มแรกๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกันการแบบหาประสบการณ์ใช่ไหมเหมือนเหมือนช่วงที่พี่บอยเป็นวัยรุ่นใหม่ๆใช่ไหมช่วงนั้นก็เป็นช่วงแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์
อ่า อ๋อ อืม อ๋อบ่อยครับบ่อย <laughs> มีคุณครูหลายคนครับ
ประมาณนี้
<laughs> นั่นก็เป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่มันจะมีอยู่บนบนถุงกาแฟโดยส่วนมากจะเป็นประมาณเนี้ย
ก็ประมาณนี้ครับ
นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบแต่ละซอง ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
อันนี้คือ
อ๋ออันนี้อันนี้ที่ผมเอ่อใช้อยู่ที่บ้านนี่แหละครับก็คือพอช่วงโควิดมาก็คือเริ่มเริ่มศึกษาแล้วก็จริงๆเริ่มจาก Staresso แล้วก็มาใช้เป็น robot ตัวนี้ก็เป็นสกัดเป็นเอสเปรสโซ่ได้หลายซึ่งมันก็มีมันก็มีเกจนะครับวัดวัดเป็นแรงดันบาร์อยู่ตรงนี้ก็สะดวกดี
ของเล่นเริ่มเยอะนะ ของเล่นเริ่มเยอะนะ
ก็มีบ้างมีบ้างครับมีบ้างมันเหมือนมันมันเหมือนกับซื้อเพื่อการศึกษา
อ๋อศึกษาเยอะนะ
อ่าประมาณนี้ใช่ครับมันก็แบบเราก็แบบอยากอยากเรียนรู้ก็เลยแบบ
อืม
มาเพิ่มเติมตรงนี้
ก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าแพงมาก สามารถซื้อติดบ้านได้สำหรับใครที่ อืมพอมีเวลามีมีอารมณ์สุนทรีอยากจะชงกาแฟกินเอง
จริงๆอารมณ์อารมณ์
ถ้ามีถ้ามีก็ดีไหม
ก็ก็มันก็หลากหลายพี่พูดยากผมว่านะมันก็ถามว่าแบบเราเราก็ชอบแบบบางวันมันก็มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศอย่างพี่บอยก็ชอบเปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหมครับชอบไหม
อืม ใช่ครับชอบครับ
ชอบไหมสาย outdoor ไหมพี่สายเป็นสาย outdoor ไหมครับสาย outdoor หรือ
เอ่อ
indoor ครับ
ระเบียงบ้างก็ได้แต่ที่บ้านไม่มีระเบียง
เคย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 บนหลังรถไหมครับหลังรถมอไซค์แบบหมายถึงว่าเอาเอากาแฟไปชง
ไม่เคย อ๋อช่องหลังมาไฟโอ slow bar ช่วงนี้เยอะ
อ่า
นะสาย slow bar ช่วงนี้เห็นเยอะนะครับ
ใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับหลายๆท่านถ้า กำลังจะเลือกอยู่แล้วอาจจะเห็นไอ้ข้อความเยอะๆเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไม่รู้ว่าเขาเขียนมามาหมายความว่าอะไรก็ง่ายๆครับ Google นะครับ
ใช่ใช่ครับ Google ช่วยได้ครับเหมือนเหมือนอย่างที่เอ่อพี่อะไรนะครับพี่อูพี่อู
Google ช่วยได้ พี่อู๋อ๋อพี่อู
ใช่พี่อู
อ๋อ
เขาบอกให้ search Google
อ๋อไอ้ search Google อ๋อ นะก็เอ้าฝากไว้เดี๋ยวผมจะลองลองทำวันนี้เราจะทำอะไรกันใช้เครื่องตัวนี้แล้วกัน
อ่าได้ครับเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมทำเป็นอ่าเมนูนมให้ละกันก็เป็นเป็นลาเต้เป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าเป็นเอาเป็นอ่าอเมริกาโน่ก็ได้ฮะอเมริกาโน่ก็โอเค
อ่า โอเค อ่าได้ได้ได้ โอเคเดี๋ยวเราไป อ่ารอรอชิมกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะกาอ่ากาแฟนมด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราไปบดเม็ดกาแฟก่อน นะก่อนที่เราจะมาใช้เครื่องตัวนี้นะครับอ่าโอเคไปกันเลย
ได้ครับ
อ่าตอนนี้เราก็ได้มาสองเมนูแล้วนะครับ
ครับก็คือมีเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูตัวเนี่ยครับเห็นไหมครับ
นี่ ครับผม อือหื
crema crema แล้วก็ตัว
อ
body กาแฟ
ครับ
โอเคแล้วอีกแก้วหนึ่งเดี๋ยวผมทำเป็นเมนูเป็นลาเต้
แล้วก็ อืม